กรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง ลือเลื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรม 5,000 ปี ธานีผ้ามีขิด ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง แรงศรัทธาศรีสุทโธ ปทุมมาคำชะโนด
สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเรามาเรียนรู้หน่วยจังหวัดของเราค่ะ ข้อ1เลยนะคะ ชื่อและสถานที่ตั้งค่ะ 2ค่ะ รู้จักจังหวัดของเราค่ะ 3ค่ะ ลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดค่ะ 4ค่ะ อาชีพและอาหารพื้นเมืองของจังหวัดเรานะคะ5เลยค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ สถานที่สำคัญทางศาสนาและประเพณีท้องถิ่นของเรา เชิญเด็กๆนะคะ มาติดตามหน่วยการเรียนของเราได้เลยค่ะ
เด็กๆรู้ไหมคะว่าจังหวัดของเรามีชื่อเรียกว่าอุดรธานี ซึ่งคำว่าอุดรค่ะ ปรากฏในชื่อเมืองเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2450 โดยพิธีตั้งเมืองอุดรนะคะ เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2450 โดยพระยาศรีสุริยราชวรานุวัฒน์นั่นเองค่ะ จังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานของประเทศไทย มีทั้งหมด 20 อำเภอ มีอาณาเขตติดกับจังหวัดขอนแก่น หนองคาย สกลนคร กาฬสินธุ์ เลย และจังหวัดหนองบัวลำพู อีกทั้งยังเป็นจังหวัดที่มีแหล่งอารยธรรมที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศไทย อนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ทรงเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งเมืองอุดรขึ้น ในปีพุทธศักราช 2436 อนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านจึงนับเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของชาวจังหวัดอุดรธานี ซึ่งชาวอุดรธานีให้ความเคารพนับถือว่าอนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ยึดเหนี่ยวจิตใจชาวอุดร อีกทั้งยังเป็นรากฐานความเจริญรุ่งเรืองของเมืองอุดรธานีมาจนถึงปัจจุบัน ตราประจำจังหวัดเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณทรงยืนถือกระบอง โดยมีความเชื่อแต่โบราณว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นเทพพยดาที่คอยปกปักรักษาทิศอุดรให้ชาวเมืองอยู่เย็นเป็นสุข ดอกไม้ประจำจังหวัดคือ ดอกทองกวาว หรือดอกจานในภาษาอีสาน ซึ่งลักษณะของดอกทองกวาวจะมีสีแดงส้มหรือสีแสดนั่นเองค่ะ
ลักษณะภูมิประเทศของจังหวัด สภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ภูเขา บางส่วนเป็นพื้นที่นาไร่ บางพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม อยู่บริเวณริมแม่น้ำ เช่น ลำน้ำโขง ลำน้ำปาว เป็นต้น อำเภอหนองหานและอำเภอกุมภวาปี เป็นต้นกำเนิดของลำน้ำปาว ซึ่งมีความสำคัญต่อวิถีชีวิต และวัฒนธรรมท้องถิ่นของเรานั่นเองค่ะ
อาชีพและอาหารพื้นเมืองของจังหวัด ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร เนื่องจากสภาพพื้นดินมีความเหมาะสมกับการเพาะปลูกพืชไร่พืชสวน และการเลี้ยงสัตว์ นอกจากนั้นสภาพทางเศรษฐกิจและลักษณะทางภูมิประเทศยังเอื้ออำนวยต่อการค้าขาย เนื่องจากปัจจุบันจังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินการก่อสร้างอุโมงค์อุดรสู่อินโดจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอาหารพื้นเมืองขึ้นชื่อของจังหวัดนะคะ โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นอาหารยวนค่ะ ซึ่งอาหารสไตล์ยวนนั้นสามารถปรับได้หลากหลายทั้งคาวและหวานนะคะ อาทิแหนมเนือง ข้าวเปียก ไข่กระทะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือส้มตำนั่นเองค่ะ สถานที่สำคัญทางศาสนาและประเพณีท้องถิ่น วังนาคินคำชะโนด อำเภอบ้านดุง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องพญานาค และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โดยมีต้นชะโนดสูงตระหง่านรายล้อมบริเวณวัด วัดป่าบ้านตาด หรือวัดเกษมศิลคุณ อำเภอเมือง เคยเป็นที่พำนักของพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน พระอาจารย์วิปัสสนาสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสของพระพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป วัดป่าภูก้อน อำเภอนายูง ตั้งโดดเด่นอยู่ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ซึ่งวัดแห่งนี้มีพระพุทธไสยาสน์โลกนาถศาสดามหามุนี แกะสลักด้วยหินอ่อนสีขาวประดิษฐานอยู่ภายใน ทะเลบัวแดง อำเภอกุมภวาปี แหล่งน้ำธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันธุ์ปลา พันธุ์นก และพืชน้ำจำนวนมาก โดยดอกบัวค่ะ จะออกดอกมากที่สุดในช่วงเดือนธันวาคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะเด็กๆ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง อำเภอบ้านดุง แหล่งมรดกโลกที่จัดแสดงวิถีชีวิตของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท อำเภอบ้านผือ อุทยานที่เต็มไปด้วยร่องรอยทางวัฒนธรรมของมนุษย์ ที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ราว 2,000 ถึง 3,000 ปี ประเพณีท้องถิ่น ประเพณีรำบวงสรวงสดุดีกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม เป็นประเพณีที่จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเกียรติคุณของพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม โดยต้นราชสกุลทองใหญ่ ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานี ประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นประเพณีบูชาพญาแถน หรือประเพณีขอฝน ตามตำนานผาแดงนางไอ่และตำนานพญาคันคาก
สัปดาห์นี้เราจบกันแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้เรื่องจังหวัดของเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย